อัสสลามุอะลัยกุม Selamat Hari Raya N N ก็ตามที่ได้สัญญาว่า พอเซต อ่าเซตจากอ่าอายอนะ ผมจะพามาทำคลิป ซึ่งผม เห็นเลยว่า สุดยอดมาก อีดนี้อายอนี่มีไล่คนไล่ทีมงานเยอะมากเลยนะครับที่มานี่มาเที่ยวที่บ้านแต่เที่ยวที่บ้านผม นั่นก็คืออำเภอสิชล เขาพลายดำและก็ถนนที่ตัดไม่จากสิชลมาอำเภอขนอม สวยเหมือนที่ เราแลกันที่เขาแชร์ตามเฟซใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่าผมขอมาอัพกันนะผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ ขอมาอัพด้วยตอนนี้ กาถ้าว่าผมไม่ทำคลิปนะกาอะไรนะกาถือว่าเดี๋ยวจะเอานะครับก็เลยขอทำคลิปสักคลิปหนึ่งก่อนที่จะกลับไปค่ายกล้องดีกระบี่นะครับ ส่วนตรงนี้ วันนี้เราอยู่กันตรง อำเภอขนอมเลยนะตรงนี้อำเภอขนอมแหละผมมาเปิดคลิปตรงอำเภอขนอมและเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวผมจะอ่ามีมีรูปถนนหรือว่ามุมสวยๆกล้องถนนเส้นเนี้ยมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับจะแจ้งพิกัดตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็คืออ่าในเพลา อำเภอขนอมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เลยถึงบรรยากาศชายหาดนะครับทรายเนียนๆอ่าวกว้างๆกว้างมากไหมไหม <laughs> กว้างนิดเดียวพอนะ กว้างเป็นชายหาดที่กว้างแล้วก็จะมีที่พักนะครับมีโรงแรมมีที่พักสำหรับอำเภอขนอมในโซนตรงนี้เลยและก็ใครที่อยากตื่นเต้นหวาดเสียวก็เดี๋ยวจะเลในคลิปว่ามีถนนเส้นเนี้ยสุดยอดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเลถึงบรรยากาศเนี้ยณเวลาเนี้ยว่าสวยสักขนาดไหนตามบังแอนมานะครับแอนแอนนะครับตามมาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ อ่า ตัดเลย นี่นะครับ น้ำทะเล ตรงนี้คือ อ่า ในเพลามุมนึงของในเพลานะครับเป็นอาร์ตยาวนั่นนะ นั่นคือทางที่ว่าไปสิชลนะครับนั่นคือทางไปสิชล นะครับเดี๋ยวผมจะซูมนิดนึงเพื่อเลยให้ชัด นะครับนี่ฮะนะครับน้ำใสๆนะครับบรรยากาศดีๆ นะครับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมต้อนรับทุกคนอยู่นะครับแต่นี้นะครับอ่าได้ร้อนลบลบนิดนึงลบนิดนึง นะครับเดี๋ยวเรามาเลกัน ส่วนที่เราเห็นอยู่ ไกลๆเดี๋ยวผมจะซูมนิดนึงนะครับผมจะซูมให้เลยว่าที่เราเห็นนี่คือ เกาะสมุยนะครับเกาะสมุยอยู่ข้างหน้า นะครับเป็นไงเป็นยังไงกันบ้าง นะครับสำหรับชายหาด นะครับสำหรับชายหาด นี่สำหรับชายหาดหาดกว้างๆหาดยา ว แหมสวยใช่ไหมครับ เชิญชวนนะครับเชิญชวนเชิญชวนทุกท่านเลยน้ำทะเลใสๆเงียบสงบมากนะครับ ฝากด้วยนะครับที่นี่ก็คือ อ่าในเพลา อำเภอขนอม เป็นไงไงกันบ้างครับสำหรับอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายคลิปเนี่ยทุกท่านจะเห็นเลยว่าถนนมุมสวยๆมุมตัดอ่าคลองถนนที่ตัดไม้คลองอำเภอสิชลนะครับและก็ฝากไว้ด้วยนะครับของช่อง Ann-Chick channel ในช่อง YouTube นะครับ
แอนชิค Channel ค่ะ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยและก็ Selamat Hari Raya อีกครั้งนะครับอัสสลามุอะลัยกุมขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับไปแล
บ๊ายบาย้ตาเลยตาเลย
ว
ชอบเพื่อนพี่ชอบพี่น่ะดีกว่าเพื่อนพี่มันชอบโอ้ยอยากให้น้องไม่ดี เพื่อนเศร้าเลยง่ายๆรักกันจะดีนะ อย่าเห็นว่าเลิกกันแล้วกัน
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
อันนั้นผมบินกลับไปกรุงเทพวันนี้
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย
มันอายุถึงกรุงเทพเลย ไม่มีมาไม่มีมา
จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล